โอเค คือตอนนี้ผมติด AA คือ ใช่ผมติด AA รถ เล่นอยู่สองจำพวกมั้ง ไม่ AA ก็ HE เออ เมื่อก่อนก็อยากเล่นแบบเฮ้ยพวกกระสุนเข็มอย่างเงี้ย หลังจากได้เล่นก็แบบ ก็เฉยๆอะ แต่ว่าถ้าไม่ได้เล่นเนี่ยมันจะแบบร้องมากกว่าไง เพราะแบบ เกาะบางคันมันแบบกระสุนแบบ AP ปะ AP จำไม่ได้ละ ไม่ได้ใช้นานละ AP มันเจาะไม่เข้าอ่ะ เออ ผมพยายามอยู่ เฮ้ย มันมาจากไหนวะ ผมพยายามดูแมปอยู่ มันมาจากตรงเนี้ย เฮ้ย โอ้โห ยิงไม่ทัน เข้าหลังปะ พยายามยิง มันน่าจะเล็ง โอ้ นี่นะดูไว้นะ นี่นะดูไว้นะ ไออิดนะ นี่กูยิง missile มันยังระเบิดเลยเฮ้ย แล้วทำไมอิดกูยิง missile ไม่ระเบิด ผมลากมาตั้งแต่ ปัตตานีอะ ลากมาตั้งแต่ปัตตานีเข้ายะลาระยองอะไรเข้ามั่วหมดอะ นี่ตูดเหรอ ตูดเหรอเฮ้ย กระสุนหมด แล้วไงอะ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 กูเห็นแล้วใน map อะกูหนีไม่ทันกูเลยปล่อย smoke กูหนีไม่ทันจริงรถ อ๋อ รถโซเวียตรถโซเวียตกำลังจะด่ารถจีนเลย T-72เหรอเอ้ยผมก็อยากเล่นว่ะเอ้ยแต่มันอยู่ tier 10เลยอะ ผมยังอยู่ประมาณ tier 7อยู่เลย ผมกำลังด่าเลยกำลังจะด่าเลยรถจีนดีแล้วเหรอไม่ใช่รถจีนไม่ใช่รถจีนรถโซเวียต ผมรักรถโซเวียตครับ รถจีนมันแบบ ไม่ถามว่าเคยเล่นไหมก็ไม่เคยก็เคยแบบว่าT-62น่าจะมีในคลิปอยู่ เออ เออไม่รู้ว่ะ อคติหรือเปล่าเอ้ยพี่อคติเหรอกับรถจีนอ่ะไม่ใช่ครับน้องพี่ยังไม่มีเล่นด้วยซ้ำ คือไม่ตายก็เลี้ยงไม่โตอ่ะพูดแค่นี้แหละอัดไปขนาดนี้ละนึกว่า เฮ้ยอันนี้มันดักนะ ผมไม่ใช่สายดักไงทุกคนผมสายบูไง โอ้ยมันน่าจะ reload กระสุนอยู่ผมเชื่ออ๋อไม่ทันละ ตาย อ๋อโอเคคันนี้พอดีเลย ถ้าผมโผล่ไปผมจะโดนยิงปะ ไม่อยากดักเลยวะผมมันไม่ใช่สายดักโอ้โหกูว่าแหละกูโดนยิงไงกูโดนยิงไงไอเวน กระสุนเข็มโอเคผมจะไม่ลองนะเมื่อก่อนผมลองกระสุนเข็มเพราะผมไม่มีอันนี้ผมมีไง แล้วผมก็จะเอามาใช้ด้วย จัดไปครับกด missile เลยไม่ใช่ไม่ใช่ โหรถฝรั่งเศส อยากแบบขึ้นเพลงชาติฝรั่งเศสอะ แต่แบบไม่เอาดีกว่ามันต่อต่อทุกคน ผมเกลือ เฮ้ย ถ้าทุกคนแบบไปดูคลิปเก่าๆอ่ะคลิปแบบ5 ปีไม่ไกลไป3 ปีที่แล้วอะ ที่มันมีแบบ intro อะอันนั้นแบบผมแบบไม่ทำเองนะ คือมันเหมือนแบบจะมีแบบอะไรนะโอ้ยแป๊บแป๊บแป๊บ ผมขับโง่แป๊บนึงแป๊บนึง แป๊บนึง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  เฮ้ยเฮ้ยอะไรของมันเนี่ย เฮ้ย ไม่มันคือขั้นสุดท้ายแล้ว เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยแป๊บนึง แป๊บนึงผมว่า ได้อยู่ โอ้มันโอเอโดนยึดแล้ว เอโดนยึดแล้ว อย่า อย่า ได้อยู่ได้อยู่ เนี่ยแหละเนี่ยแหละ จริงๆผมตั้งใจไงมันเป็นเหลี่ยมซิกนะ โอ้โหเฉียดว่ะ โอเค คือแบบเมื่อประมาณ3 ปีที่แล้วอะมันจะมี intro ของคลิปอยู่เว้ยคือเหมือนแบบเขาเป็นอะไรนะเหมือนจะแบบ เขาจะลองตัดต่อมั้งแล้วเขาอยากได้ ref ว่าแบบอยากได้ intro แบบไหนช่วงนั้นนะถ้าแบบอายุไม่มากอายุก็ น่าจะรู้จักกันแหละ พี่การ KNN อะการอรรถกรอะ เออผมไปก๊อปไอ้นี่มา ผมไปก๊อป intro เขามา <laughs> คือแบบใครอยากได้แบบเออน้องอยากได้แบบไหนผมบอกโอ้ยอยากได้แบบนี้ครับพี่ แบบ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 เออผมก็แบบก๊อปมาเลย ไม่ต้องขยับไอเวนแฮกอยู่นั่นแหละ ไปเพื่อนแทงให้หน่อยผมขั้นสุดท้ายแล้ว โอ้โหเหลี่ยมนี้ก็ไม่ได้ ผมกลัวผมก็กลัวบางทีมันเราแบบ เราก็มีความกลัว โอเคมันยิงไม่ได้ละมันยิงไม่ได้ละ กระสุนอยู่ตรงไหนเอ่ย ตายละไม่ต้องละ ไม่ต้องละเว้ย เออ ถ้าผมพูดเรื่อยเปื่อยอะเนี่ยเรื่อยเรื่อยเปื่อยจริงๆผมเหมือนเห็น ผมสามารถยิงได้ตรงนี้ คุณเชื่อปะ มันขยับไปดิ ผมก็ต้องขยับตาม อ้าว ก็มาดิ ก็มาดิผมสโมกเลยนะหัวข้างหน้าจะมีตัวปิดตัวหนึ่ง โอ้ยผมตาย ผมตาย ผมตาย ผมอยากได้คันนี้ ผมอยากได้ทุกคัน ผมอยากได้ทุกคันเลย เอ้ยแต่เราชนะไง แต่เราชนะไง เออ เราชนะไงทุกคน เราชนะ โอเคครับทุกคนสำหรับใครที่ชอบนะครับ ก็ขอบคุณมาก ผมไม่มั่นใจว่ามันจะมีแบบเสียงแบบ noise หรือเปล่านะ เพราะว่า เมื่อก่อนมันไม่มีอะ แล้วผมก็ใช้หูฟังชุดเดิมทำเหมือนเดิมตอนอัดคลิปทำทุกอย่างเหมือนเดิม ไม่มี noise คือบางคลิปผมก็แบบเสียดายไง ก็ขอโทษนะครับถ้ามันมี noise แล้วเราเจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย